الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه المهتدين المتمسكين بالدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون พี่น้องครอบครัวนะดอตุลอิสลาห์ที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ น่าแปลกใจ ที่เราหลายๆคน ยังคงคิดว่าจะอยู่ต่อไปเป็นอมตะในโลกดุนยาใบนี้ ยังคงคิดว่ายังไม่ตายหรอกในวันนี้ ยังคงคิดว่าความตายคงไม่มาเยือนหาเราในเร็วๆนี้ ความคิดนี้เป็นความคิดที่ส่งต่อ ผลที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ สิ่งที่ไม่คาดฝันความผิด ความ ตกต่ำจะเกิดขึ้นกับตัวของเราเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราอย่างที่เราไม่สามารถที่จะคาดการไว้ก่อนได้ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอาน โองการหนึ่งว่า วะลิกุลลิอุมมะตินอาจัล ฟะอิซาจาอะอาจัลุฮา ลายัสตะคิรูนะซาอะตันวะลายัสตะดิมุนวะลายัสตักดิมุน ซึ่งมีใจความโดยสรุปว่า ทุกๆชนชั้นทุกๆชนชาตินั้นมีวาระ มีอายุไขที่ถูกกำหนดมาอย่างชัดเจน และเมื่อใดก็ตามที่วาระแห่งความตายนั้นมาถึง ลายัสตะคีรูนาซาอะตันวะลายัสตักดิมูน ไม่สามารถที่จะขอประวิงเวลาแม้เพียงชั่วครู่ชั่วยามเดียวไม่สามารถที่จะให้เวลาหรือระยะเวลานั้นขยับใกล้เข้ามาแปลได้ความว่าจะเลื่อนเวลาออกไปก็ไม่ได้จะขยับเข้ามาก็ไม่ได้ ความตายไม่เรียง เราเคยเรียนรู้กันมาว่าเกิดแก่เจ็บตาย มีมากมายไม่ทันเกิดตายเลยก็มี มีมากมายเกิดแล้วไม่ทันแก่ตายเลยก็มี มีมากมายเกิดแล้วแก่แล้วไม่ทันเจ็บตายเลยก็มี แล้วก็มีอีกมากมายที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิดแล้วแก่แล้วเจ็บแล้วแต่ยังไม่ตายก็มี ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทรงกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าอักซิรูซิกรอฮาซิมิลลาซาต ซึ่งมีใจความโดยสรุปว่าพวกท่านจงรำลึกถึงผู้เผด็จความอร่อยให้มากๆในรายงานนี้ความหมายของหะดีษบทนี้ไม่ได้หมายถึงให้เรารำลึกถึงมาลิกุลเมาต์ แต่กำลังให้เรารำลึกถึงความตาย ความตายจะเป็นผู้ที่มาพิชิตความอร่อยบนโลกดุนยาใบนี้ ท่านที่เคารพ ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดรวมถึงตัวของกระผมเอง เราไม่รู้เลยว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราหรือไม่ กับคำถามที่ผมได้ถามในประโยคแรก กับคำพูดที่ได้นำเรียนกับท่านในประโยคแรกว่าน่าแปลกใจเหลือเกินที่พวกเราหลายคนใช้ชีวิตอยู่เหมือนกับจะไม่ตาย ลองคิดภาพดูว่าจินตนาการกันดูว่าหากวันนี้เป็นวันสุดท้ายนี่หรือการกระทำที่เราจะทำในวันสุดท้าย การขึ้นมาสู่มัสยิดสถาน ในขณะที่คุตบะห์ กำลังจะจบการขึ้นมาสู่มัสยิดในขณะที่อิหมัมกำลังจะก้าวเข้าสู่มิหรอบเพื่อละหมาดนี่จริงๆหรือคือการกระทำสุดท้ายในวันสุดท้ายของพวกเรา ท่านที่เคารพเมื่อเราไม่รู้เลย ว่าชีวิตของเราจะอยู่ไปอีกเมื่อไหร่ ไม่รู้เลยว่าละหมาดใดจะเป็นละหมาดสุดท้ายหรือไม่ อาจเป็นละหมาดนี้อาจเป็นวันนี้แล้วนี่ใช่ไหมคือสิ่งที่เราจะกระทำเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตของเรา จึงไม่แปลกกับคำถามที่ผมได้บอกได้ถามท่านว่ามีใช่ไหมกับในบางวันที่เราใช้ชีวิตอยู่เหมือนกับเราจะไม่ตาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทรงกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่ากอดรุชิดดะติลเมาตวะกัรบิฮิอะลัลมุมิน ความทุกข์ทนทรมานความสับสนอลหม่านความเจ็บปวดของคนที่กำลังจะตายนั้นมีปริมาณเท่ากันกับกะกอดริซาลาซิมีอติดอรบะตินบิไซฟี มีปริมาณเท่ากันกับความเจ็บปวดของการถูกมีดฟันถึงสามร้อยแผล ท่านที่เคารพนั่นคือความเจ็บปวดที่มุมินจะต้องได้รับ ถามว่าท่านนบีได้สั่งคำสอนนี้บอกคำสอนนี้มาเพื่ออะไร สิ่งที่ท่านนบีเป้าหมายนักวิชาการหะดีษได้ทำการอธิบายถึงคำสอนนี้ เพื่อเป็นการบอกกับเราว่าการลงโทษที่จะเกิดขึ้นมันไม่ได้จำกัดแต่เพียงเฉพาะในอาคิเราะห์ มันไม่ได้จำกัดแต่เพียงเฉพาะในหลุมฝังศพเท่านั้น แต่การลงโทษความโอลหม่านที่จะเกิดขึ้นความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นแม้กระทั่งคนที่เป็นมุมินยังต้องผ่านไปให้ได้นั่นก็คือเมื่อจะตายจะเจ็บปวดเท่ากับดาบถูกฟันถึงสามร้อยแผล แล้วท่านนบีได้ทรงอธิบายเพิ่มเติมว่าการเจ็บปวดทรมานในดุนยานี้เบาเหลือเกินเมื่อเปรียบเทียบกับการเจ็บปวดความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นในอาคิเราะห์ ถ้าหากว่าเราไม่เตรียมพร้อมไม่นึกถึงความตายกันบ้าง เราจะยังคงอิจฉาริษยา เราจะยังคงโกรธเราจะยังคงชิงดีชิงเด่นแต่เมื่อใดที่เราเอาความตายเข้ามาอยู่ในกมลในความคิดเราในหัวจิตหัวใจของเราเราจะมุ่งเราจะยุ่ง เราจะพะวงอยู่กับทำอย่างไรให้วันสุดท้ายในชีวิตของเราดีที่สุด บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมอากูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد ورض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصفون.